ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนใบสุดท้ายหล่อเลยครับพี่ต้าศรีสะเกษโอ้โห อยู่ดีๆก็แซงครับผมสิบสองต่อสิบเอ็ด โอ้โหอยู่ดีๆก็แซงเฉยเลยฮะสิบเอ็ดศูนย์ฮะ หลังจากสิบเอ็ดปุ๊บบังเนนก็หยุดปั๊บเลยฮะ ประธานหนูอยู่ดีๆก็มาสิบสองเฉยเลยฮะโอ้โห เอาครับกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนี่ครับประธานหนูครับยืนอยู่ข้างหลังครับนี่ฮะประธานหนูแม่กองครับ นี่ครับดูครับประธานหนูที่ยืนอยู่ข้างหลังครับเสื้อเหลืองเหลืองฟ้าฟ้านะครับ นี่ครับวันนี้ประธานนี่มาเชียร์เลยครับขอให้ได้เข้ารอบชิงชนะ เลิศหน่อยฮะโอ้โหลูกนี้ขึ้นคุมโซนนะฮะ ห่างจากแก่นประมาณศอกหนึ่งได้ครับผม สามไม้สิบสองแต้มใช่ ไม้แรกห้าไม้ที่สองอีก อีกเท่าไหร่ครับอีกอีกห้า ไม้นี้โดนไม้เมื่อกี้โดนอีกสอง แซงเลยนะ โอ้โห เอาครับเรามาดูครับพี่จักรลูกนี้จะเล่นยังไง จบครับ ตึบ โอ้โหลูกนี้ หลุดโซนไปครับพี่จักรคุมโซนไม่ได้ฮะ จะเล่นยังไงครับอย่างนี้ พี่จักรจะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน ใบแรกหลุดไปครับ เอาครับทีมของบางแทนอยู่ดีๆก็ ช็อตไปดื้อๆเลยครับพี่จักร ลูกนี้ จบครับ ตึบ เอาครับลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับติดแก่นเลยฮะ เอาครับน้องเกตอยู่ดีๆก็โอ้โหตีติดเฉยเลยฮะนะ อยู่ดีๆก็แม่นเฉยครับผมสำหรับน้องเกตนะ โอ้โห เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ฮะ เข้าวงมา เกตชุมพร ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับ ประธานหนึ่งประธานหนูยืนอยู่ข้างหลังครับ จุกขึ้นมาแล้วตีเช็ดหัวออกไปครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ นี่ครับ เอาครับ ประธานหนูมาเชียร์ครับผมนะขอให้เข้าชิงนะ ประธานหนูบอกนะ เอาครับลูกนี้จะทำยังไงครับพี่จักรเข้าวงมา กับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนด้วยครับที่ดูอยู่นะตอนนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยแล้วลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้สวยฮะ เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมทั้งด้านทีมของบางแนน อยู่ดีๆครับน้องเกตก็แม่นขึ้นมาซะงั้นนะผมนะ สิบเอ็ดศูนย์นะผมทุกคนนำมา ทางด้านบางแนนนำมา สิบเอ็ดศูนย์ นะ เนี่ยอยู่ดีๆครับผมประธานหนูแซงเฉยเลยครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด แล้วครับตอนนี้ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับลูกกลมๆมา จุกขึ้นมาแล้วน้องเกตใส่คาอีกแล้วตอนนี้นี่โดนเป็นติดอย่างเดียวครับผมน้องเกต ดูครับเข้าวงมาครับ ยกขึ้นมานี่ติดอีกแล้วโอ้โห ไม่มีพลาดเลยครับตอนนี้น้องเกตอยู่ดีๆก็แม่นเฉย โอ้โห เอาครับรัชตะคำดีครับทีสุโขทัย ต้องการอีกสองแต้มให้กับทีมบางแนนนะ โอ้โหประธานหนูนี่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับรอเชียร์เลยครับ เอาครับลูกนี้ จบครับ ตึบ โอ้โหแล้วมันหลุดไปนี้ด้วยน้องที งานจะงอกเอาครับผมนะ เป็นไปได้นะทุกคนนะลูกเปตองนะ โอ้โหนี่สิบเอ็ดศูนย์นี่ ระดับฝีมืออย่างน้องทีคู่กับพี่จักรนะ โอ้โหมองยังไงก็ น่าจะจบแล้วนะ โอ้แต่ดูดิครับ ลูกเปตองลูกกลมๆครับอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะฮะ อยู่ดีๆก็โอ้โหพลิกมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสองเฉยเลย นะทุกคน โอ้โห กับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ไปก่อนคนละหนึ่งแชร์นะจ๊ะ ลูกนี้ จบครับ ตึบ น้องทีลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ <laughs> พี่ดานินเสียดาวครับผม ขอบคุณครับพี่ดานิน <laughs> มาตามนัด เอาครับเรามาดูครับผมน้อง เกตครับตีโดนรับหนึ่งตีติด รับสองเข้ามา นี่ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนอีกแล้วครับผมแล้วติดด้วยดูฮะ โอ้โหดูครับตี ข้างสนามนี่ต้องขอจับมือครับคิดดู
ขออนุญาตนักกีฬานะครับในดิวิชั่นที่สองนะครับ
อยู่ดีๆก็แม่นเฉย
ดิวิชั่นที่สองนะครับ
อยู่ดีๆก็หลุดเฉยเหมือนกันครับผมนะ
สนามที่สิบหกนะครับนครรังสิต
เฮ้ย มันมาพร้อมกันได้ยังไงอะครับเนี่ย
ท่านเข้ามายืนแล้วนะครับ ให้รอคู่ต่อสู้นะครับ
เอาครับน้องทีครับใบสุดท้ายครับพี่ตาศรีสะเกษนี่เตรียมขัดกระสุนรอแล้ว
สนามที่สิบเจ็ดนะครับอินฤทธิ์พบเก้าเก้าสระบุรีนะครับ สนามที่สิบสองครับเขาสามยอดหนึ่งพบสจ
ต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้นครับทีมประธานหนู ตึบ
ทีมที่สามนะครับ
โอ้โห ลูกนี้ครับ
สนามที่สิบสามนะครับ
เอาครับหมดมือแล้วครับทีมของบางแนนครับ
วีเอสพีทีมที่สาม รอคู่ต่อสู้นะครับ
ประธานหนูนี่
ถ้านักกีฬาพร้อมขอเชิญเข้าลงสนามได้นะครับ
ยืนยิ้มอยู่หลังแล้วครับผมนะ ไม่มีโอกาสเกมแล้วครับประธานอ่าทีมของบางแนนนะ
สิบสามคะแนนนะครับ น็อกเอาท์ครับ
ประธานหนูมีโอกาสเกมถึงสองครั้งครับผมนะ
ครับเข้าสี่ทีมครับ ขอบคุณครับ
ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งครับถ้าตาศรีสะเกษตีโดนปุ๊บเกมทันทีเลย นะ เอาครับมีโอกาสเกมสองครั้งครับตาศรีสะเกษเข้าวงมา ตีโดนเกมเลยครับ ลูกนี้จะจบหล่อหรือเปล่าครับยกขึ้นมาแล้วตุ้ม ใบแรกเลยไปครับใบที่สองครับ ประธานหนูว่ายังไง ลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโดนใบสุดท้ายหล่อเลยครับพี่ตาศรีสะเกษโอ้โห